ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
สวัสดีค่ะ ขอเสียงพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยหน่อย ขอเสียงประชาชนทุกคนผู้เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของประเทศนี้หน่อย ขอดังๆให้ดังไปถึงพวกผู้ที่เป็นศัตรูกับประชาธิปไตยเลย เอาดังๆ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวก่อน เบญจาแสงจันทร์นะคะ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะพูดอะไรอยากจะขอขอบคุณทุกท่านก่อนค่ะ ขอบคุณเพื่อนร่วมทางทุกคนที่เดินทางมาด้วยกันในวันนี้ ขอบคุณอาสาสมัครทุกคนที่เดินร่วมทางมาด้วยกันกับพวกเรา ขอบคุณเครือข่ายสมาชิกพรรคการเมืองทุกๆคนที่เดินทางมากับอนาคตใหม่และก้าวไกลในวันนี้ ขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลัง ขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหน้าทุกคนที่ตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมา เดินร่วมทางมากับพวกเราในวันนี้ และดิฉันต้องบอกว่า ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก และไม่เคยรู้สึกเสียใจเลย ที่ได้เดินร่วมทางบนถนนสายประชาธิปไตยนี้ กับพี่น้องประชาชนทุกคน กับเพื่อนร่วมทางทุกคนที่เดินมาด้วยกันบนเส้นทางสายนี้ค่ะ ทุกท่านคะ ดิฉันทราบเป็นอย่างดี วันนี้พวกเรามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเป็นอย่างมาก หลายคนรู้สึกท้อแท้ หลายคนรู้สึกสิ้นหวัง หลายคนรู้สึกเคียดแค้น และหลายคนก็คับแค้นใจอย่างมากในเวลานี้ มันเป็นความคับแค้นที่ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา พวกเราต้องอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ที่เรื้อรังยาวนาน เพื่อนเราหลายคนค่ะ ต้องถูกล้อมปราบ แค่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย ออกมาต่อสู้ทางการเมือง เพื่อนเราหลายคนต้องลี้ภัยทางการเมืองและอีกหลายคนที่ต้องถูกข่มขู่ขู่ฆ่า และยัดข้อหาคดีที่ร้ายแรงที่สุด พี่น้องเราหลายคนวันนี้ยังต้องถูกจองจำถูกจำขังและถูกขังลืมอยู่ในเวลานี้ค่ะ พี่น้องคะ สิ่งที่พวกเขาทำคือการใช้ศาลใช้กระบวนการยุติธรรมในการยุบพรรคการเมือง ยุบพรรคการเมืองที่เป็นที่หลอมรวมทางความคิดความเชื่อและความฝันของพวกเราทุกคน ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ เขาใช้กระบวนการยุติธรรมในการบดขยี้ทุบทำลายพวกเรา อย่างไม่เหลือเยื่อใยอย่างไม่ใยดีมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาค่ะ แต่ ต้องบอกกับทุกคนแบบนี้ค่ะว่า มาถึงนาทีนี้ ขอทุกคน อย่าท้อแท้ท้อไหม อย่าสิ้นหวังสิ้นหวังหรือเปล่า อย่าเสียใจ ขอทุกคนอย่าเสียใจค่ะวันนี้พวกเราเดินทางมากันไกลมากแล้ว และไม่มีทางที่จะย้อนกลับไปเป็นเหมือนในอดีตอีก ดิฉันต้องบอกกับทุกคนแบบนี้ค่ะว่า เวลาที่เหลือต่อจากนี้พวกเรายังมีภารกิจและยังมีความฝันที่พวกเราจะต้องทำร่วมกัน ภารกิจและความฝันที่ต้องเดินไปข้างหน้า ภารกิจและความฝันที่เรียบง่ายที่อยากจะเห็นสังคมที่ดีกว่านี้ ภารกิจและความฝันที่เรียบง่ายที่อยากเห็นสังคมที่ก้าวหน้ามากกว่านี้ ภารกิจและความฝันที่อยากจะเห็นสังคมที่เสมอภาคและเท่าเทียม และนี่คือภารกิจที่พวกเราจะทำร่วมกันทำให้ได้ไม่ได้คะ ทำให้ได้ไม่ได้ ขอเสียงดังๆหน่อยทำให้กันได้หรือไม่ได้ ถ้าพวกเรา ทำให้ได้ ยุบกูอีกกี่ครั้งก็เลือกมันไปอย่างนี้แหละ ก็จะสนับสนุนกันไปอย่างนี้ใช่หรือเปล่า ถ้าพวกเขา อยากให้เราสิ้นหวังพวกเราต้องมีพลังใช่ไม่ใช่ อย่าทำให้มันคิดว่าการยุบพรรคครั้งนี้จะสำเร็จถ้าพวกมันอยากเห็นเราเศร้าเราต้องยิ้มใช่ไหม ถ้าพวกมันอยากเห็น เราหยุดเดินพวกเราจะวิ่งไปข้างหน้าใช่หรือเปล่า ถ้าพวกมัน ไม่ยอมให้เราคิดพวกเราจะคิดให้มากกว่าเดิมใช่ไหม ถ้าพวกมันบอกว่าให้พวกเราหยุด ให้พวกเรายอมจำนน พวกเราจะลุกขึ้นสู้ด้วยกันไหม ลุกไหม สู้หรือเปล่า สู้ไปด้วยกัน อนาคตอยู่ในมือของพวกคุณทุกคน ประวัติศาสตร์อยู่ในมือของพวกเราทุกคน สู้ไปด้วยกัน เชื่อมั่นและศรัทธาทุกคนค่ะ สู้ ปลุกฝัน ปลุกผู้คนให้เดินไปสู่วันของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ